ค่ะสวัสดีหลังเลิกงานนะคะ อันนี้อันนี้อยู่หน้าโรงแรมเนาะนี่คือโรงแรมของที่ยายจ๋าทำงานนะคะ ด้านนู้นจะมีร้านอาหารไทยเนาะ แล้วที่นี่ก็คือไทยช็อปนะคะ อันนี้คือไทยช็อปเนาะอันนี้คือร้านอาหารเวียดนามที่พี่ดาทำงานอยู่เนาะ นี่ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศข้างนอกตอนนี้ก็ห้าโมงอากาศดีมากๆเลยนะคะ เอา ไม่ต้องสวยนะคะ อีแจ๋วเพิ่งเลิกงานด้วยพี่น้องจ๋า สดชื่นมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้ามาสัมภาษณ์พี่ใหญ่ของเราดีกว่าเนาะอืม มาดูกันนะสวัสดีค่ะทำอะไรคนสวย
ค่ะสวัสดีค่ะปลูกต้นไม้ค่ะ
โอ้โห ดูไทยช็อปนะเนี่ย
เนี่ยปลูกต้นไม้งามไหมเนี่ย
อือหือ ดูนะคะ นี่ต้นไม้มงคลเออต้นไม้อันเนี้ยเขาเรียกชื่ออะไรอ่ะพี่แต่น้องจำไม่ได้
เศรษฐีเรือนนอก
เศรษฐีเรือนนอกใช่ไหม
ค่ะมันคู่กับนี่
อืม เนาะดู ดูดูดู
คู่กับเศรษฐีเรือนในค่ะ
อ่ะมีนอกมีในด้วย
ค่ะมันจะต่างกันไอ้ตรงที่ว่าสีขาวอยู่ตรงกลางอันนี้สีเขียวอยู่ตรงกลาง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
นะ
ค่ะ
อันนี้เรือนใน
อันนี้เรือนเรือนไม่รู้ว่าเรือนในเรือนนอก จำสับสนแต่รู้ว่าเรือนในเรือนนอกมันต้องคู่กัน
อัน ใช่ไหมอ๋อมีเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะคะโอ้ดู
ค่ะ นี่ถ้าออกดอกมาเนี่ยเขาก็จะรวย
นะคะ เออดูสิ
หนูก็ยังไม่รู้ก็เลยก็ยังทำงานอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ้าว อ่าอุ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นดอกเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้
ยิ่งยิ่งออกดอกมาบอกยิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
ไม่เขาบอกว่าคนรวยอ่ะไม่ค่อยมีเวลาหรอกเขาว่าไม่มีเวลา เพราะว่าจะต้องเอาเวลาไปนับเงินนะคะ หลังจากทำงานนะคะอุ้ยดู
ค่ะปลูกต้นไม้ขายค่ะ
อ่าขายด้วยเนาะอุ
คนละห้าบาท วันนี้ขายไป้ได้เยอะแล้วขายไปได้สี่ห้าต้นนะวันนี้
ย แต่ว่า อันนี้คือคือความสุขนะ อันนี้งานงานพิเศษนะ
ค่ะความสุข
ทั้งทั้งร้านอาหารนะคะ ยังทั้งไทยช็อปโอ้โห ตอนนี้ อ่าขยายขายพันไม้มงคลเนาะ
ยุคโควิดค่ะต้องหารายได้พิเศษ
เอาทุกอย่าง
ใช่ยุคโควิด
อันนี้อันนี้เจ๊ใหญ่นะคะ ที่พาน้องทำบุญเนาะเอ่ออ่าในเบลเยียมนะคะ งานวัดงานวาเป็นผู้นำเนาะ
ค่ะอาทิตย์นี้ไปนะคะงานวัดค่ะงานบุญค่ะ
มัน เอ่อเสาร์อาทิตย์นี้น้องไม่ได้ไปอ่ะเพราะว่า
อ๋อ
ลูกสาวย้ายบ้าน
วันเกิดค่ะวันเกิดวัดไงอ่า
อืม ลูกไอ้ลูกสาวย้ายบ้านขนของมาพรุ่งเนี้ย
โอเคค่ะไม่เป็นไรมี
เต็มอืมต้องเอาลูก
มีงานตลอดอะนะคะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เราก็อันนี้ต้นโหระพาอะไรแค่ไม่รู้แบบของฝรั่งเนี่ย
อ๋อพริกไม่ใช่เหรอนะ
ใช่มาปลูกก็ปลูกไว้
อื มอ๋ออันนี้อันนี้ถามอันนี้พี่แตนนะคะ อยู่เบลเยียมนี่กี่ปีแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยเข้ามาแล้วสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะอยู่เบลเยียมมาห้าสิบปีแล้วค่ะ
ห้าสิบปีเจ๊ใหญ่ของพวกเราเลยนะคะ อืม
ใครอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผ่านอะไรมามากมาย
เป็นเป็นยังอยู่ที่นี่มากี่ปีเท่านะกี่
ห้าสิบ
ห้าสิบปีเป็นพี่ใหญ่นะคะ แล้วก็เปิดร้านอาหารไทยเนาะ
จ้าเคยเปิดร้านอาหารไทย
ที่นี่เป็นร้าน ร้านแรกของเบลเยียมเลยเนาะ
จ้าค่ะ
อืม ชีวิตต้องสู้ใช่ไหม
ชีวิตต้องสู้
อ่า สุขภาพดูซิเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วยังปิ๊งอยู่เลย
ตอนนี้อายุ อายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ
บุยยังเดินนั่งเดินกับยายจ๋าอยู่นะจะบอกให้
เจ็ดสิบนะคะ เจ็ดสิบยังแจ๋ว
สดใสนะคะ พาน้องๆสนุกสนานงานวัดนะคะ
ค่ะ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 
ร้านไอ ร้านอาหารไทยไอร้านเขาเรียกว่า shop เนาะ
ชอบ
เอ่อของชำอืมไทย
ไทยชอบของชำค่ะ
shop ของชำ อ่า อยู่ใกล้ๆหน้าโรงแรมนะคะยายจ๋าเลิกงานก็ได้กินที่เนี่ย อืม มีอะไรมีอะไรแนะนำน้องมั่งกับสาวๆส่งกำลังใจให้สาวๆเหนื่อยๆท้อๆหน่อยสิ
ค่ะก็ชีวิตมันต้องสู้นะคะ
เนาะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะออกกำลังกายกันด้วยพยายามออกทุกวันค่ะกำลังกายออกเคลื่อนไหวตัวเอง ตลอดเวลานะคะอย่าอย่านั่งอย่านอนยุคโควิดนี่บางคนก็ปล่อยตัวซะอ้วนเลยเพราะนั่งนั่งนอนนอนกินออกกำลังถ้าตื่นเช้าขึ้นมาก็
อ่า กินเยอะ กินเยอะ เห็นไหม
เต้นเต้นได้ค่ะ
เออ คิดดูนะคะวัยเจ็ดสิบยังปิ๊งอยู่เลยเนาะเพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ใช่สำคัญมากค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพดีเงินทองหาได้มากกว่านั้นเนาะ
ใช่
โอ
ใช่ใช่
โอเค วันนี้โชคดีมากเลยพี่ใหญ่เราเข้า
นะคะค่ะค่ะค่ะ ขอให้ทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะค่ะค่ะ
เนาะขอสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะสุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ
จ้า
ออกจากร้านไทยแล้วนะคะ เข้ามานี่นี่เบื้องหน้า
มาดูต่อไปแหมดูเนาะ
เบื้องหน้านะคะ
เทคมามาเทคใหม่เร็วเร็ว
โอ้ย ลืมนะคะ ขอโทษขออภัย
อ่าอันนี้ ซุปเมื่อวานนะเบื้องหลังเป็นเบื้องเบื้องหน้าเป็นแบบนี้
อันนี้หม้อซุปนะคะ
อ่า
จากหม้อใหญ่ลงมาใส่หม้อเล็ก
อันนี้ ใช่อันนี้ผัดเส้นเตรียมไว้ให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้ามาเอามีเส้นมี
อื ม อันนี้เต้าหู้ที่ทอดอย่างเมื่อวาน
ใช่อันนี้ข้าวผัด
โอ้ข้าวผัดนี่อร่อยมากนะยายจ๋าชอบนะคะ
นี่ข้าวผัดอ่าอันนี้เต้าหู้ที่ทอดเมื่อวานนี่ไง
อืมหืมอืม
นี่เห็นไหม เออเนี่ย
ทั้งหอมนะคะ
เนี่ยเราก็มาทำอย่างเงี้ยไก่ผัดไก่หมูเนื้อแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
อืม
เนาะลูกค้าจะเลือกกินยังไงอยากกินผัดผักใช่ไหมอ่าอยากกินเผ็ดนิดนึงแดงเขียว
ไอ ไอหมูเนื้อนี่ที่ตักใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เฝอใช่ไหม
ใช่
อ่า
ทุกอย่าง
ใส่ข้าวก็ได้
แล้วแต่ทุกอย่างแล้วแต่ลูกค้าจะเอา
มันมีรสชาติแล้วใช่ไหม
ขนมปัง
อื
อ่า
ม
นี่ก็ผัดผักเนาะใครอยากกินจืดๆอ่าใครอยากกินเผ็ดขึ้นมานิดนึงแกงเขียว
อ่า
แต่ถ้าเผ็ดนิดนึงก็แกงแดง
เนาะ
อ่าอันนี้ตัวเอกเลยนะเนี่ยแกงแดงเนี่ย
แต่ อ่า นำใช่ฝรั่งชอบเนาะ
ตัวนำของร้านเลยเนาะแกงแดง
นะอ่า
อ่าแล้วมาด้านนี้เนาะใครอยากกินสลัดกินผักอ่าผักสด
โอเคเจ๊
อ่าต้นเส้นขนมจีนนี่เอาไว้ทำสลัดไปห่อลูเปียเนาะ
อ่าฮะ
อืมแล้วก็ผักสดเนี่ยแครอทดอง แตงกวาต้นหอมผักชีอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ลูกค้าจะ
ใช่เนาะ แบบรวดเร็วทันใจ
จะเลือก ใช่
รวดเร็วทันใจเนาะลูกค้าไม่รอนาน
รวดเร็วทันใจ ลูกค้าไม่ต้องรอนานเพราะว่าถ้ารอนาน
อืม
เขาไม่ทันเรียนแล้วไง
ใช่เพราะตรงนี้เป็นจุดของโรงเรียนอ่าเขาเรียก
ใช่ โรงเรียนนั่นแหละ
อ่า อะไรนะมหาวิทยาลัยเนาะอยู่ข้างหน้านี่
ใช่ เขาคือร้านไหนไว
อ่า
ก็โอเคแล้วเข้าลุกหลับลุกหลับโหวันเนี้ย
อ่า
วันนี้ร้านแทบแตกเลย
เออ
จริงๆวันนี้เช้านี้โอ้โหคนเยอะมาก
ใช่ไหม
ว้าวันนี้สุดยอด
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมพี่ดา
อืมถามว่าเหนื่อยไหมอะไม่บอกว่าไม่เหนื่อยแต่ว่าโกหกเนาะ
ใช่
เออทำงานยังไงไม่เหนื่อยอ่ะ
เออ ใช่ไหม
เหนื่อยแต่ก็เดี๋ยวพักแล้วก็หาย
อ่าฮะ เนาะเหนื่อยกายนอนพักก็หายนะอย่าให้เดือดใจเด็ดขาดนะคะ
ใช่ ใช่ เอามี music ด้วยไงเปิดเออมี music
โอเคพี่ดาเติมพลังให้กับตัวเองยังไง
ก็
โอ้โห
พอค่ำลงก็นอนเนาะพอตื่นเช้ามาปุ๊บ อาบน้ำแต่งตัวเจ็ดโมงเช้าตื่นอาบน้ำแต่งตัวเสร็จโทรหาเมืองไทยเลยอันดับแรกคือแม่
อันนี้วิธีการเติมพลังของคนไทยไกลบ้านนะคะ
ใช่ อันดับแรกแม่แม่ก็มาลูกอ่าถ้าลูกไม่ว่างก็ไปหลานถ้าหลานไม่ว่างก็วนมาหาแม่อีกทีนึง
อ่า
อย่างนั้นทุกวันเลยนะ
เออฮะ
เพราะว่าคุยกับใครไม่ค่อยได้นานเขาทำงานกัน
ใช
ต้องคุยกับ่ แม่เป็นชั่วโมงก็คุยได้
คนแก่แล้วก็ได้ได้ยินเสียงเราก็ชื่นใจเนาะอือฮึ
ใช่โอ้ยได้ยินเสียงคิดถึงไหมแม่ โอ้ไม่คิดถึงเนาะคุยกันทุกวันเลยเห็นหน้ากันทุกวัน
ไม่ <laughs> ยายบอกว่า
แม่พูดอย่างนี้เลยนะ
ไม่คิดถึงหรอกนะ
เออ
โอ
บอกไม่คิดถึงอะเห็นกันทุกวันเลย
้ยเนาะเนาะ
ได้คุยกันทุกวัน ก็นี่แหละคือกำลังใจ
เนาะ นี่คือกำลังใจของคนไทย่ไกลบ้านยิ่งพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงเรายิ่งสบายใจเนาะ
ใช ใช่ใช่ตื่นเช้ามาถามแม่เป็นไงบ้างวันนี้
เนาะ
โอ้โอเควันเนี้ยแม่ก็จะใช้ภาษาฝรั่งเลยนะโอเค
โอเคอ่ะนะได้ลูกเขยฝรั่งเนาะเอ้ยทันสมัยนะคะ
เออ วันนี้วันนี้โอเค แม่แม่จะว่าอย่างนั้นเลยนะ
บื้อ
เออว่าโอเคงั้นนะถ้าโอเคเราก็โอเค
ยายอายุเท่าไหร่แล้วโอเคเป็นแล้วเนี่ย
อ่า หกสิบเก้าแล้ว
เนาะอู
อืม้
เห็นมาพัฒนาเพราะลูกสาวมีผัวฝรั่งต้องโอเค่เป็นนะคะ
หกสิบเก้าแล้ว ใช ถามว่าวันนี้เป็นไงโอเคทุกวัน
<laughs>
ก็เนาะตามภาษาคนแก่
เนาะโอเคจ้า
ถ้าวันไหนไม่โอเคก็เป็นเรื่องปกติ
เนาะดูแลกันไปเหมือนอืมเรื่องจริงๆแล้วนะ
ใช่ใช่
โอเค
สวยเนี่ยอืม
อ่า มันมืดมืดอันนี้
อันอันนี้สาว สาวอินเดียนะคะ
สาว อ้าว
สาวอินเดีย เด็กนักเรียนมาทำงานที่โรงเรียนว่าทำงานดีมากแข็งเก่งมาก
นี่นี่ ใช่ไหม มาทำมาเรียนหนังสือเราหารายได้พิเศษนะคะ
เขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นี่
อ่า
อื
โอเค
ม
เนาะอ่าสุดท้ายนี่ฝากอ่าถึงสาวๆที่ท้อๆสาวๆที่กำลังหางานหรือว่าไง
ยากนะ อื
นึกยังไง
ม ก็อย่าท้อเนาะคนไหนที่ยังไม่มีงานก็สู้ๆหาต่อไปเดี๋ยวมันก็มีเป็นโอกาสของเราเองแหละแต่ถ้าได้ถ้าได้นะ
อืม เนาะ เนาะ
ก็ต้องตั้งใจทำนะเพราะว่างานเดี๋ยวนี้หายาก
หายากแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยอืมช่วงนี้ด้วยเนาะไม่ว่าที่นี่ต้องรักษาไว้ให้ดีเลย
ใช่ยิ่งใช่ คือ รักษาไว้ให้ดีนะตั้งใจทำเนาะให้ให้
นะคะ
อะไรอ่ะเจ้าของรัก
เขาเรียกว่า
ถ้าเจ้าของรักก็จะอยู่ได้ทนหน่อย
ใช่ ฝึกรักในสิ่งที่ทำแล้วเราได้สิ่งที่รักอ่าไม่ว่าเราทำงานที่ไหนถ้าเราทำให้เต็มที่ไม่ใช่ทำเพราะว่าอยากได้เงินอย่างเดียว
ใช่ ใช่เราต้องทำ
มันต้องมันต้องรัก
เราจะเอาเงินเขาเราต้องตั้งใจทำของเขาด้วย
ให้ดีใช่ไหม
เขาขายดีเราก็มีตังค์
อืมใช่
เขาขายไม่ดีเขาก็ไม่มีตังค์ให้เรา
ก็เหมือนโรงแรมไงห้องไม่สะอาดก็โดนด่าสิมา
แต่แต่ที่นี่นะแต่สำหรับที่ร้านนี้นะ
อืม
อ่าลูกน้องอ่ะด่าเจ้าของได้นะ
เอา โว้ยเอาอยู่นานเนี่ยทำทุกอย่างอ่ะ
ไม่คือพี่น้องกันเนาะ
เออ เราอยู่อย่างพี่น้อง
ก็ไม่ได้เรียกว่าด่าหรอกก็คือว่ามีอะไรก็คุยกัน
อืม ดุ ดุกันอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าพี่ดาทำทุกอย่างเนาะอันนี้ยายจ๋าอยากบอกทุกคนว่าเนาะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเรามีงานทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดสำหรับตัวเราเลยนะ
อืมดุกันว่ากันไป อืม ใช่ ใช่
โอเค
เนาะ
หลายๆคนโชคดีมีอ่าครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่คอยช่วยดูแลได้เนาะ
ก็ก็รักษาเขาไว้ให้ดีเนาะ
ก็ ใช่อันนั้นเป็นความโชคดีเนาะหลายๆคนก็ต้องการเช่นกันเนาะยายจ๋าภูมิใจและยายจ๋าก็โชคดีแล้วที่สามีพาเรามาทำงานที่นี่เนาะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ใช่เขาเราก็ไม่มีตรงนี้หรอก
เออ นี่นี่เป็นสิ่งสำคัญ
เราต้องนึกถึงของเขานึกถึงความดีของเขาบางทีมัน่ก็มีบ้างอ่ะกระทบเออกระทบกระทั่งกันมั่งอะไรมั่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ใช อุ้ย อืมลิ้นกับฟันเนาะจะมีไหมอ่ะมีคู่ไหนไม่ทะเลาะกันอ่ะ
เออ ใช่
โอ้ของยายจ๋านี่ทะเลาะอยู่ทุกวัน
แต่มัน มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะคือต่างคนต่างภาษาบางทีก็ไม่เข้าใจคำเท่าไหร่
เออเขาด่าไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่ใส่ก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
หมายความว่าเขาบอกว่าไม่รู้ภาษานี่ดีนะเวลาผัวด่าไม่รู้เรื่องก็ได้ไม่โกรธไง
พอเราด่าไปพอเราว่าไปปุ๊บเขายิ้มพอเขาพอเขายิ้มมาปุ๊บ
อ่าเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เราก็หายแล้วอะ
เออเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันโอเคใช้สูตรแบบนี้ <laughs> นะคะ
พอว่าไปปุ๊บเขายิ้มพอยิ้มมาปุ๊บเราก็หาย
สุด อืม เออยังไง
เพราะเห็นเขายิ้มไง
ไม่มีใครทะเลาะกับรอยยิ้มเลยนะเพราะฉะนั้นเรายิ้มเยอะๆเนาะ
ใช่จริงๆจ้า
โอเคค่ะสุดท้ายก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงชีวิตต้องสู้นะคะมาดามต่างแดนใช่ว่าสบายแต่ก็ทุกที่ไหนอยู่ที่เรานะคะสิ่งที่เราได้จ้า
จ้า อ่า อ่าสู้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 
สู้ค่ะ
เออ